เดือนรอมฎอนเนี่ยนะครับมันก็มีความหมายทั้งในแง่ของจิตวิญญาณและทางปฏิบัติมีการอดอาหารในตอนกลางวันกลางคืนมีการไปละหมาดนะครับยามค่ำคืนสองเรื่องของจิตวิญญาณเนี่ยผมผมคิดว่าเรื่องของสภาพจิตใจเนี่ยทุกคนก็มีเวลาที่จะไตร่ตรองมากขึ้นเนื่องจากภาวะการอดเองหรือว่าการใคร่ครวญเรื่องของการทบทวนเรื่องมิติของชีวิตเองก็ตามทีนี้มันเกี่ยวข้องกับการว่าการเลือกตั้งครั้งนี้มันพิเศษเพราะว่าเดือนรอมฎอนเนี่ยไหนไม่ว่าจะเป็นผู้ที่หาเสียงเลือกตั้งหรือผู้ที่จะโหวตเองก็ตามเนี่ยมันมีลักษณะที่ห้ามพูดโกหกห้ามพูดให้ร้ายป้ายสีคนอื่นผมคิดว่ามากกว่านั้นที่จะพูดถึงในอีกคำหนึ่งก็คือว่าเรื่องของความยุติธรรมและสัญญาคำมั่นสัญญาในทางรัฐศาสตร์ในทางการเมืองคือนโยบายที่ออกมา นโยบายที่ออกมาตอนนี้นะครับถ้าไม่ทำเนี่ยผิดนะครับใช่ไหมฮะตามกฎหมายนะครับที่ได้บัญญัติไว้ถ้าพรรคการเมืองหาเสียงและก็ไม่ปฏิบัติตามถ้าไม่มีเหตุผลเพียงพอก็จะมีความผิดผู้สมัครกำลังนำสัญญาทางการเมืองที่มาจากมติพรรคการเมืองหรือมาจากตัวบุคคลเองก็ตามว่าจะมารับใช้ประชาชนนะครับภายใต้เดือนรอมฎอน คำสัญญาเนี่ยผมว่ามันจะเป็นประโยชน์กับสาธารณะไม่ว่าจะเป็นพุทธหรือมุสลิมหรือว่าใครก็ตามนะฮะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เป็นการันตีรับรองหรือว่าเป็นสิ่งที่ยืนยันถ้าพรรคการเมืองหรือนักการเมืองไม่ปฏิบัติตามสัญญาจะมีความผิดทางหลักศาสนาไหม
ในเมื่อไปหลอกไม่มีความซื่อสัตย์ไม่มีความรับผิดชอบถือว่าเป็นสิ่งที่เขากระทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องในศาสนานั่นก็คือบาป แน่นอนอยู่แล้วนะครับในเมื่อเราเลือกกับคนที่ ไม่จริง ที่หลอกก็ถือว่า เราก็เป็นส่วนหนึ่ง ที่จะได้รับ บาปจากพระผู้เป็นเจ้าเช่นเดียวกัน
นโยบายของแต่ละพรรคที่เขาได้กำหนดขึ้นมาเนี่ยชาวบ้านก็อยากจะให้ มันเป็นไปได้นะครับอย่าแค่พูดลอยๆวาดฝันไปถ้าไม่ได้ทำนี่ก็จะทำให้ ชาวบ้านพี่น้องประชาชนเสียความรู้สึกถ้าเป็นศาสนาอิสลามนี่การพูดโกหกนี่เป็นเป็นความผิดร้ายแรง
เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นั่นมีการเลือกตั้งแล้วก็มีเหตุการณ์ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด กำลังจะบอกว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่มีจังหวะไหนลงล็อกเกือบ ยี่สิบสอง ปีนะครับในการเลือกตั้งเกือบ ยี่สิบ ปีในปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้คำถามก็คือว่าเวลามันมาบรรจุเหมาะแบบเนี้ยช่วงเดือนรอมฎอนแล้วก็ช่วงที่มีการเลือกตั้งเนี่ยผมคิดว่ามันมีลักษณะพลังทางสังคมพลังทางวัฒนธรรมพลังทางความคิดให้มันกำกับในทางการเมืองให้แข็งแรงมากขึ้นถ้าเราไม่ฉกฉวยโอกาสที่มันมีความเหมาะเจาะแบบนี้มันก็เป็นการเลือกตั้งแบบธรรมดาไป มันก็ไม่สามารถที่จะทำให้เป็นที่จดจำ แก่สาธารณะหรือแก่คนในพื้นที่ได้ ไม่ว่าจะเป็นนโยบายในภาพใหญ่หรือนโยบายเฉพาะเจาะจงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ เช่นกรณีเรื่องกระบวนการสันติภาพทำอย่างไร เรื่องเกี่ยวกับกฎหมายพิเศษทำอย่างไร จะเลิกไม่เลิกหรือว่าจะลดขนาดอย่างไร เรื่องประเด็นเศรษฐกิจในพื้นที่จะทำยังไง แต่มันเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกันว่ากรอบแบบเนี้ยมันจะเกี่ยวข้องกับ concept ที่พูดถึงสัญญารอมฎอนเนี่ยสัญญาแบบนี้เนี่ยคำพูดที่แบบเนี้ย ที่รับปากหรือนโยบายแบบนี้พรรคการเมืองเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งถ้าถ้าตัวเองทำได้ ก็จะเป็นที่จดจำอย่ากลัวที่เราจะอาสาทำอะไรเพื่อประชาชนพรรคการเมืองหรือนักการเมืองก็คงจะคิดกระบวนการคิดอยู่แล้ว แต่ผมคิดว่าถ้าคิดให้เร็วแล้วมีกรอบเวลา ในรอมฎอนต่อไปเอ๊ะมันมีความคืบหน้ากี่เปอร์เซ็นต์จากรอมฎอนนี้ถึงรอมฎอนหน้าเนี่ยในปีหน้าเนี่ยพรรคการเมืองไม่ว่าจะเป็นจะอยู่ในสภาในฐานะฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาลทำอะไรไปแล้วบ้างที่ผ่านมา ผมคิดว่ามันเป็นการอะไรบัญชีในการตรวจสอบ นโยบายเฉพาะในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้คิดว่ามันจะเป็นหมุดหมายแบบหนึ่งว่า การเมืองกับเรื่องวัฒนธรรมศาสนาเนี่ยมันไม่ได้แยกออกจากกัน